ผู้ควบคุมและดูแล แต่อำนาจในการ ดำเนินคดี
ทะเบียนรถไหม
อ๋อแจ้งอยู่
เห็นทะเบียนรถไหม
กรรมการเหนื่อย
ไม่ใช่
หน้าผามันต่ำนี่มันก็ดังมันดังขึ้นแล้วกล้องเขาบ้านอยู่บ้านบ้านนี้เนี่ยช่วงกลางทางเนี่ยที่ดัง เนี่ย
มันคันอย่างนี้ คนเหลว แปดถึงแปดขึ้นมาเลยต้องการ
หัวหน้ากันหัวหน้าแล้วก็เก็บหัวหน้าได้ก็ได้
อะไรใส่
สุดเนี่ยสันนอนรอเขาไปนอนเลย
ไม่ใช่ตายยืนนี่แค่มันตายเรื่องเลย
โอ้แต่ไปล็อกนี่ได้ค่าเงิน
ปลาอะไร ปลาอะไรก็บอกอะไรทับทับสา
ทับทับทับคู่ทับ
ต้องบก